ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 เขาบอกว่าหาผลบวกของจำนวนคี่ตั้งแต่ 24 บวก 27 บวก 31 บวกไปเรื่อยจนถึง 891 โอเคเนาะ แล้วก็มาวิเคราะห์โจทย์ A1 เป็นอะไรคะ 23 เนาะส่วน D ตัวที่ 2 ลบตัวที่ 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 D เป็น 4 นะ AN เราก็รู้เป็น 819 จากนั้นก็เข้าสูตรที่ 1 เนาะ รู้ AN n ส่วน 2 คูณ a 1บวก an n เราไม่รู้ เราก็ไปหา an จากสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d an ของเราเป็น 819 a 1ของเราเป็น 23 n เราต้องการหาลบด้วย 1 d เป็น 4 819 เท่ากับ 23 บวกด้วย 4n ใช่ไหม ลบ 4 จากนั้นเราก็ย้ายตัวเลขทั้งหมดมาบวกลบกันเป็น 819 ลบ 23 ใช่ปะบวก 4 เท่ากับ 4n ดังนั้น n เรา 4n เราก็จะเหลือเป็นอะไรคะ 4n เป็นเหลือเป็น 800 ถูกไหม ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นอะไรคะ ลบ23บวก4เหลือลบ19ถูกปะ819ลบ19ก็จะเหลือ 800 ดังนั้น n เราก็จะ 800 หาร 4 หารด้วย 4 เหลือ 200 n เท่ากับ 200 โอเคเนาะ จากนั้นเราก็มาแทน n คือ 200 ส่วนด้วย 2 a 1ของเราเป็น 23 an ของเราเป็น 819 ตัดเท่ากับ 100 คูณกับอะไรคะ คูณกับ 2 ใช่ไหม 9 บวก 3 เป็น 12 ทด 4 8 เนาะ บวกกันเป็น 800 84,200 โอเคเนาะ ดังนั้น เราก็ตอบว่าผลบวกของจำนวนคี่ตั้งแต่ 23 บวก 27 บวก 31 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 819 คือ 84,200 นั่นเอง